เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Unbreakable ผู้ชายคนนี้ก็มีชื่อว่าเดวิดเขากำลังนั่งรถไฟกลับบ้านเดวิดเขาก็แต่งงานมีลูกมีเมียแล้วแล้วมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอนั่งข้างๆเขาแหมเนียนดีจังด้วยความที่เดวิดรักครอบครัวมากแม่งรีบถอดแหวนแต่งงานทิ้งเลยและเขาก็ชวนผู้หญิงคนนี้คุยด้วยแต่เธอก็รู้สึกว่าเดวิดเนี่ยมันต้องจีบเธอแน่นอนเธอก็เลยบอกกับเดวิดนี่กูมีผัวแล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยขอตัวไปนั่งที่อื่นไงละอดแดกเลยลุงเขาก็เลยนั่งรถไฟต่อไปเงียบๆแต่พอตอนที่กำลังนั่งอยู่เขาก็รู้สึกว่ารถไฟมันวิ่งเร็วขึ้นคนในรถไฟเองก็รู้สึกเหมือนกันแล้วไม่นานมันก็มีข่าวออกมาว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับขบวนรถไฟที่เดวิดนั่งมาแล้วจากเหตุการณ์นี้มันก็มีคนรอดอยู่แค่สองคนเดวิดเนี่ยมันไม่เป็นอะไรเลยส่วนอีกคนหนึ่งที่รอดมาอาการสาหัสแล้วก็ใกล้จะตายเดวิดมันก็ฟื้นมาแบบงงๆว่านี่เขาอยู่ที่ไหนหมอก็เดินมาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วหมอก็สงสัยว่าทำไมเดวิดถึงไม่เป็นอะไรเลยทั้งๆที่คนในขบวนรถไฟทุกคนตายเกือบหมดและอีกคนหนึ่งที่นอนสาหัสอยู่ก็คงไม่รอดสรุปง่ายๆเลยก็คือจากอุบัติเหตุครั้งนี้มีแค่เดวิดที่รอดแค่คนเดียวหมอก็สอบถามอาการเบื้องต้นว่าเดวิดเคยเป็นโรคอะไรร้ายแรงมั่งหรือเปล่าเขาก็ตอบแบบงงๆว่าเขาไม่เคยเป็นอะไรนะหมอก็ถามว่าตอนที่เดวิดนั่งรถไฟเขานั่งอยู่ตำแหน่งไหนแล้วทำไมถึงรอดมาได้เดวิดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขารอดมาได้เขารู้แต่ว่าเขานั่งที่นั่งปกตินั่งอยู่ริมหน้าต่างเลยขนาดหมอเองยังไม่อยากเชื่อเลยว่าเดวิดมันนั่งอยู่ในรถไฟจริงๆแผลที่ตัวสักแผลหนึ่งก็ไม่มีมันเป็นไปได้ยังไงและที่รถไฟมาเกิดอุบัติเหตุก็เพราะว่าหัวรถจักรมาเกิดขัดข้องบางอย่างไม่รู้เหมือนกันว่ามาจากสาเหตุอะไรพอหมอสอบถามอาการคร่าวๆเสร็จเดวิดเขาก็เดินออกมาญาติคนที่เสียชีวิตในรถไฟทุกคนก็มารอกันที่โรงพยาบาลลูกกับเมียของเดวิดเองก็มาที่นี่เหมือนกันพอเห็นว่าสามีของเธอปลอดภัยก็พากันกลับบ้านจากนั้นก็มีการจัดพิธีงานศพให้กับคนที่เสียชีวิตในรถไฟขึ้นมาเดวิดเขาก็มาร่วมงานนี้ด้วยแต่พอตอนที่เขากลับมีคนส่งจดหมายมาหาเดวิดจาก Limited Edition ในจดหมายก็เขียนว่าตลอดชีวิตของเดวิดเคยเจ็บป่วยมั่งหรือเปล่าเดวิดทำงานเป็นรปภอยู่ที่สนามฟุตบอลและด้วยความที่เขาสงสัยกับจดหมายที่เขียนมาถามเขาแบบนั้นเขาก็เลยจะมาถาม เอช อาร์ ว่าตั้งแต่เขาทำงานที่นี่มาเขาลาป่วยมาแล้วกี่วันแต่ว่าตอนนี้ เอช อาร์ ไม่อยู่ป้าแกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแกจะบอก เอช อาร์ ให้จากนั้นไม่นาน เอช อาร์ ก็เดินมาคุยกับเดวิดเขาบอกว่าเดวิดเนี่ยฉลาดมากเลยรู้วิธีขอเงินเดือนเพิ่มขึ้นซะด้วยเขาเช็คมาแล้วตลอดห้าปีที่เดวิดทำงานที่นี่มาไม่เคยลาป่วยเลยสักครั้งเดียวและเดี๋ยวเขาจะให้เงินเดวิดเพิ่มเป็นอาทิตย์ละสี่สิบดอลลาร์เดวิดก็ยังคาใจอีกพอตอนที่เขากลับบ้านเขาก็ไปถามเมียของเขาว่าเขาเนี่ยป่วยครั้งล่าสุดเมื่อไหร่เมียของเดวิดก็จำไม่ได้เหมือนกันเดวิดเขาก็เลยถามอีกว่าตลอดสิบสองปีที่เราคบกันมาเขาเคยป่วยมั่งไหมเมียของเดวิดก็พยายามนึกแต่เธอก็นึกไม่ออกเธอจำไม่ได้เลยว่าเดวิดเคยป่วยมั่งหรือเปล่าแต่เท่าที่จำได้เธอไม่เคยเห็นเดวิดป่วยเลยโอ้โหนี่กูแข็งแรงขนาดนั้นเลยเลยเนี่ยและด้วยความที่เขาคาใจกับจดหมายที่ส่งมาหาเขาหน้ารถเขาก็เลยเดินทางไปที่ Limited Edition แล้วที่นี่ก็มีคนดูแลอยู่ชื่อว่าอีไลจา อีไลจาเขาชอบวาดรูปเกี่ยวกับพวกฮีโร่ที่สู้กับวายร้าย อันนี้เดี๋ยวขอเล่าเรื่องอีไลจาตอนเด็กสักหน่อยนะครับ คือตั้งแต่เด็กเลยนะอีไลจาเขาป่วยเป็นโรคโรคหนึ่งเป็นโรคที่ทำให้กระดูกของเขาเปราะมาก เอาง่ายๆขนาดตอนที่คลอดมาตอนแรกเกิด ขามันก็หักตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แหละ หรือขนาดตอนที่เดินได้ ถ้าแค่เดินไปชนขอบเตียงขามันก็หักได้เลย กระดูกมันเปราะขนาดนั้นนะคุณลองคิดดู และด้วยความที่อีไลจาป่วยเป็นโรคกระดูกเปราะ ตอนเด็กเขาก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปเล่นกับเพื่อน คือถ้าออกไปวิ่งขาหักแน่นอน แม่ของอีไลจาก็เลยคิดพยายามจะช่วยลูก เธอก็อยากให้อีไลจา มีสังคมแบบเด็กคนอื่นเขาบ้าง แม่ก็เลยบอกกับอีไลจาว่าเธอเนี่ยซื้อของขวัญมาให้อีไลจา แต่ถ้าอยากได้ก็ต้องลงไปเอาข้างล่าง อีไลจาก็เลยยอมลงไปข้างล่าง อีไลจาถึงว่าเขาจะเป็นโรคกระดูกเปราะ แต่ว่ามันก็มีอย่างหนึ่งที่เขาได้มาแทน ก็คือ ไอ คิว ของเขาเนี่ยสูงมาก พอเขาลองแกะของขวัญมาดู ของขวัญที่เขาได้มาก็คือหนังสือการ์ตูน เป็นการ์ตูนของฮีโร่ แล้วตั้งแต่นั้นมาอีไลจาเขาก็ชอบฮีโร่มาก ชอบขนาดที่ว่าเขาคิดว่าชีวิตจริงมันต้องมีฮีโร่แน่ๆ กลับมาที่ปัจจุบันกันต่อครับ ตอนนี้เดวิดเขาก็มาที่สตู Limited Edition แล้วเขาก็พาลูกชายมาด้วย แล้วพอได้เจอกับอีไลจา มันก็เป็นอีไลจานี่แหละที่เป็นคนเขียนจดหมายไปหาเดวิด ทั้งคู่ก็เลยมานั่งคุยกัน อีไลจาถามว่าเดวิดเนี่ยตกลงไม่เคยป่วยเลยใช่ไหม เดวิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เท่าที่เขาจำได้เขาไม่เคยป่วยเลย งั้นเคยบาดเจ็บหรือเปล่า เดวิดบอกว่าอันนี้เคย แต่ว่ามันนานมาแล้ว ตอนสมัยที่เขาอยู่มหาลัย มันก็เลยทำให้เดวิดกลับไปเล่นกีฬาไม่ได้อีก และด้วยความที่อีไลจาเขาใช้ชีวิตหนึ่งในสามในการนอนโรงพยาบาล ชีวิตเขาก็เลยไม่ได้มีอะไรทำนอกจากอ่านการ์ตูน และเขาก็มีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่ง คือเขาเชื่อว่าการ์ตูนเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวจากอดีต แต่แค่มันถูกปรับแต่งขึ้นเพื่อความสนุกเท่านั้น เหมือนกับที่ชาวอียิปต์ถ่ายทอดเรื่องราวของพวกเขาผ่านภาพวาด อีไลจาก็เลยคิดว่าการ์ตูนเองก็ไม่ต่างกัน มันน่าจะมีใครสักคนที่เคยเจอเรื่องราวแบบนั้นมาก่อน แล้วก็ถ่ายทอดเรื่องราวแบบนั้นออกมา จากที่เขาเคยเห็นข่าวอุบัติเหตุเครื่องบินตก หรือว่าโรงแรมที่ถูกไฟไหม้ ซึ่งมันไม่เคยมีใครรอดเลย แต่พอเจออุบัติเหตุทางรถไฟ มันก็มีแค่เดวิดที่รอดมาแค่คนเดียว ดูจากความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น เดวิดแทบจะไม่มีทางรอดเลย อีไลจาก็เล่าเรื่องของเขาให้เดวิดฟัง ว่าเขาเนี่ยป่วยเป็นโรคบกพร่องทางพันธุกรรม ป่วยเป็นโรคกระดูกเปราะ กระดูกอีไลจาหักมาแล้ว ห้าสิบสี่ ครั้ง โอ้โห มึงหักเยอะไปเว้ยเนี่ย ถ้าโดนตบหัวคอมันจะหลุดเปล่าวะ อีไลจาเขาก็เลยเชื่อว่าถ้าโลกนี้มีคนอ่อนแอขนาดเขาอยู่บนโลก มันก็น่าจะมีคนที่แข็งแกร่งมากอยู่บนโลกนี้เหมือนกัน แล้วบางทีไอ้คนนั้นอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ โอ้โห ผอ.นิกฟิวรี่ มึงอยู่มาเวลมากเกินไปแล้ว อีไลจาก็เลยเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า บางทีคนที่แข็งแกร่งขนาดนั้น เขาอาจจะถูกสร้างมาเพื่อปกป้องคนที่อ่อนแออย่างเขาก็ได้ ซึ่งเดวิดเองก็อาจจะใช่ แต่ว่าเรื่องนี้เองเขายังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเดวิดจะใช่หรือเปล่า เพราะปกติแล้วฮีโร่มันก็ไม่น่าจะบาดเจ็บได้ พอลูกของเดวิดฟังนี่พ่อเขาเป็นฮีโร่เหรอเนี่ย เดวิดคิดว่าอีไลจามันเพ้อเจ้อ แล้วเผลอๆอาจจะเป็นพวกหลอกลวงด้วยซ้ำ เขาก็เลยกลับบ้านดีกว่า เพราะเขาก็นึกขึ้นได้ว่าตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำเมื่อก่อน ข่าวมันก็เคยลงเหมือนกัน แต่ว่าเขาก็ยังรอดมาได้ แล้วพอเดวิดไปทำงาน อีไลจาเขาก็มาหาเดวิดอีก ตอนที่เดวิดกลับไปเขาก็ลองมาคิดดู จริงๆมันมีงานตั้งมากมายที่จะให้เดวิดทำ แต่เดวิดเลือกที่จะมาเป็นรปภรักษาความปลอดภัย เพราะอยากมาคุ้มกันคน นี่ก็เป็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่ฮีโร่ควรมี แล้วตอนที่เดวิดเดินคุยกับอีไลจาเขาก็รู้สึกได้ถึงบางอย่างเดวิดก็เลยเดินไปบอกเพื่อนร่วมงานจากการที่ตรวจธรรมดาให้เพิ่มการค้นอาวุธเข้าไปด้วยอีไลจาถามว่านี่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าเดวิดเขาสงสัยผู้ชายสูงสูงที่ใส่ชุดทหารพรานเพราะว่ามันก็มีบางครั้งเหมือนกันที่คนพกอาวุธมาที่นี่ถ้าเกิดว่าทีมที่ตัวเองเชียร์เล่นได้ไม่ถูกใจคนพวกนี้มันก็ชอบทำเรื่องแย่ๆแต่ถ้าเราเริ่มค้นอาวุธเดี๋ยวคนพวกนี้มันก็จะออกจากแถวไปเองแล้วไอ้ผู้ชายที่เดวิดสงสัยเขาก็ออกจากแถวไปจริงๆอีไลจาก็ถามว่าแล้วนี่รู้ได้ไงว่าผู้ชายคนนั้นมันพกอาวุธมาเดวิดบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเขาแค่เห็นภาพขึ้นมาลอยๆว่าผู้ชายคนนั้นเหน็บปืนเอาไว้เป็นปืนโครงกระบอกสีฟ้าด้ามจับสีดำพออนิกฟิลลี่กูยิ่งเชื่อเขาไปใหญ่เลยว่าเดวิดนี่แหละคือฮีโร่ที่เขาตามหาอยู่เพราะว่าฮีโร่ส่วนใหญ่มันจะมี sense อะไรบางอย่างที่จะบอกลางร้ายกับเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้โอ้เพอเจออะไรเด้ไปทำงานดีกว่าเว้ยแล้วตอนที่อีไลจากำลังจะกลับเขาก็เห็นผู้ชายใส่ชุดทหารเดินผ่านและด้วยความที่เขาอยากรู้ว่าถ้าผู้ชายคนนั้นมีปืนอยู่จริงๆแสดงที่เดวิดพูดมามันก็ถูกทุกอย่างเผลอๆเดวิดอาจจะมี sense ของฮีโร่จริงๆก็ได้เขาก็เลยรีบเดินตามผู้ชายคนนั้นไปแล้วพอถึงช่วงที่ต้องลงบันไดตามอีไลจาก็เกิดพลาดล้มตรงบันไดเรียบร้อยเลยกระดูกหักหลายส่วนผู้ชายคนนั้นก็หันมามองแล้วอีไลจาก็เห็นว่าผู้ชายคนนี้มันพกปืนจริงๆเหมือนที่เดวิดพูดเลยสีแบบเดียวกันก็บอกปืนแบบเดียวกันส่วนเดวิดเขาก็กลับมาที่บ้านเขาก็ออกกำลังกายตามปกติแต่รอบนี้ทำไมมันหนักจังวะเดวิดก็ถามลูกว่านี่ใส่น้ำหนักไปเท่าไหร่เนี่ยอ๋อประมาณสองร้อยห้าสิบปอนด์เลยพ่อเก่งมากเลยลูกรักหนึ่งร้อยสิบสามกิโลนี่จะฆ่าพ่อหรือไงเนี่ยเดวิดก็ใช้ลูกให้เอาน้ำหนักออกยกแบบนี้มันมากเกินไปโจเซฟเขาก็ยอมทำตามพอเดวิดยกอีกรอบนึงเฮ้ยทำไมมันหนักกว่าเดิมวะนี่ลูกเอาน้ำหนักออกไปเท่าไหร่เนี่ยอ๋อผมใส่เพิ่มพ่อมันน่าจริงๆเลยปกติเดวิดเขาไม่เคยยกหนักขนาดนี้มาก่อนลูกก็ถามว่าลองใส่เพิ่มอีกไหมพอใส่เพิ่มเดวิดก็ลองยกดูและเขาก็ยกได้เฉยเลยน้ำหนักทั้งหมดที่เขาพอจะหามายกได้หนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบโลขนาดตัวเดวิดเองยังตกใจว่าทำไมเขามีแรงเยอะขนาดนี้ส่วนอีไลจาตอนนี้เขาก็อยู่ที่โรงพยาบาลหมอบอกว่ามีกระดูกมือแตกซี่โครงซี่ที่หกถึงเจ็ดก็แตกแถมกระดูกที่ขาขวาก็แตกถ้ารวมทั้งหมดกระดูกแตกก็สิบสี่แห่งพอหมอพูดงี้ผมก็สบายใจนี่ต้องนั่งรถเข็นไปอีกสองเดือนจากนั้นอีกสิบสองเดือนก็ใช้ไม้เท้าเดินแทนจากนั้นอีไลจาเขาก็ต้องมาทำกายภาพบำบัดแล้วคนที่มาดูแลเขาก็คือเมียของเดวิดเพราะว่าเมียของเดวิดทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลนี้อีไลจาเองเขาก็รู้เหมือนกันว่าคนนี้คือเมียของเดวิดเขาก็เลยบอกกับเธอว่าเขาเนี่ยรู้จักเดวิดแล้วก็พยายามถามเรื่องของเดวิดว่าเมื่อก่อนตอนที่เขาเกิดอุบัติเหตุเดวิดบอกว่าเขาเคยบาดเจ็บตอนนั้นเขาบาดเจ็บที่ไหนเหรอเมียของเดวิดเธอก็จำไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเธอก็สลบอยู่ตอนนี้เดวิดเขาก็มาทำงานตอนที่เขาเดินผ่านผู้ชายคนหนึ่งเขาก็เห็นภาพขึ้นมาในหัวว่าผู้ชายคนนี้มันแอบพกสารเสพติดเข้ามาในสนามด้วยเขาก็เลยลองค้นตัวผู้ชายคนนี้ดูแต่ว่าก็ไม่เจอหรือว่าเราคิดไปเองวะจากนั้นเดวิดเขาก็ได้รับข่าวว่าลูกชายของเขาเนี่ยมีเรื่องที่โรงเรียนเขาก็เลยไปที่โรงเรียนปกติเดวิดไม่เคยมาที่โรงเรียนของลูกเลยปกติเวลาลูกของเขามีอะไรทางโรงเรียนก็จะติดต่อแม่แทนส่วนโจเซฟลูกของเดวิดจริงๆก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรมากแค่ทะเลาะกับเพื่อนเฉยๆแต่ว่าครูคนนี้จำเดวิดได้เพราะว่าตอนที่เธอยังสาวเธอเคยสอนเดวิดมาก่อนซึ่งเดวิดก็จำครูคนนี้ไม่ได้เธอก็เล่าว่า ตอนเด็กๆเนี่ยเดวิดเคยจมน้ำเกือบตายจมอยู่ก้นสระตั้งห้านาทีเดวิดก็เลยรู้สาเหตุแล้วว่าทำไมเขาถึงกลัวน้ำเพราะเขาฝังใจจากเรื่องนี้นี่เองแต่เรื่องที่เกิดขึ้นตอนนั้นเดวิดจำไม่ได้เลยพอคุยกับครูเสร็จเดวิดก็พาลูกเดินออกมาโจเซฟก็เล่าว่าเขาเห็นเด็กผู้ชายกลุ่มหนึ่งกำลังแกล้งเด็กผู้หญิงอยู่เขาก็เลยเข้าไปช่วยเพราะว่าเขาก็อยากเป็นฮีโร่เหมือนพ่อบ้างโอ้โหลูกเอ้ยพ่อก็แค่คนธรรมดาไม่ได้เป็นฮีโร่จริงๆสักหน่อยลูกก็ไปฟังไอ้คนนั้นมากแต่โจเซฟก็เชื่อว่าพ่อของเขาคือฮีโร่จริงๆพอตอนที่กลับไปที่บ้านครอบครัวก็กำลังทำกับข้าวกันอยู่โจเซฟมันก็แอบไปหยิบปืนของพ่อมาด้วยความที่คิดว่าพ่อของเขาเนี่ยคือฮีโร่จะต้องมีพลังพิเศษแน่นอนโจเซฟมันก็เลยจะยิงพ่อเพราะว่าจะลองเช็คดูว่าพ่อมีพลังจริงๆและตัวของพ่อเองก็จะได้รู้ว่าตัวเองมีพลังโอ้สบายใจได้ลูกไม่รู้แน่นอนว่าเขาเก็บกระสุนไว้ที่ไหนโจเซฟบอกว่าเขารู้และเขาก็ใส่กระสุนแล้วด้วยโอ้โหลูกพ่อลูกก็ไปฟังอีไลจามากเกินไอคนนั้นมันเพ้อเจ้อและอีกอย่างพ่อก็เคยบาดเจ็บตอนสมัยมหาลัยแถมตอนเด็กพ่อยังเคยเกือบจมน้ำตายอีกนี่ถ้ายิงกูตายเลยนะเนี่ยทั้งพ่อทั้งแม่ก็พยายามพูดกล่อมจนโจเซฟเชื่อจากนั้นเดวิดก็ไปคุยกับอีไลจาเกือบโดนลูกชายตัวเองยิงตายเพราะฉะนั้นอีไลจาช่วยเลิกยุ่งกับครอบครัวเขาสักทีแล้วก่อนที่เดวิดจะพูดต่ออีไลจาเขาบอกว่าไอ้เรื่องผู้ชายที่พกปืนเข้ามาในสนามบอลที่เดวิดเป็นคนบอกนั้นมันเรื่องจริงผู้ชายคนนั้นมันพกปืนเข้ามาจริงๆส่วนเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เดวิดเคยพูดตอนนั้นที่เดวิดบอกว่าได้รับบาดเจ็บอีไลจาเชื่อว่าเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นแฟนของคุณอยู่ด้วยคุณก็เลยเกิดอาการช็อกแล้วก็คิดว่าตัวเองต้องได้รับบาดเจ็บด้วยอีกอย่างเรื่องที่คุณบาดเจ็บมันก็เป็นข้ออ้างใช้เลิกเล่นกีฬาฟุตบอลได้เพื่อที่จะได้มาอยู่กับแฟนคุณเพราะว่าแฟนของคุณเนี่ยไม่ชอบคนที่เล่นกีฬาฟุตบอลโอ้โหเอ็งหยุดเพ้อสักทีนี่ลูกเขาเกือบยิงเขาตายเพราะว่าแค่จะพิสูจน์ว่าเขาเป็นฮีโร่จริงๆแล้วอีกอย่างตอนเด็กเขาก็เคยป่วยด้วยเป็นโรคปอดบวมแล้วตอนนั้นเขาก็เกือบจมน้ำตายฮีโร่ที่ไหนจะตายง่ายขนาดนั้นพอเดวิดกลับบ้านไปอีไลจาก็มานั่งคิดอยู่ที่ร้านหนังสือถ้าเรื่องที่เดวิดบอกเป็นเรื่องจริงฮีโร่ปกติมันไม่น่าจะตายง่ายขนาดนั้นอีไลจาเขาก็นั่งคิดอยู่สักพักใหญ่เลยจนเจ้าของร้านเริ่มรำคาญพอไปถามไอ้นี่ก็ไม่พูดไม่จาเขาก็เลยเข็นอีไลจาออกไปนอกร้านแล้วก็ดันไปชนกับแผงหนังสืออีกและเขาก็เจอหนังสือการ์ตูนอยู่เล่มหนึ่งจากนั้นอีไลจาก็โทรไปหาเดวิดเขาบอกว่าเขาเจอหนังสือการ์ตูนอยู่เล่มหนึ่งแล้วในเล่มนั้นมันก็มีกลุ่มวายร้ายชื่อสันนิบาตวายร้ายชื่อตั้งเยอะตั้งแยะมึงก็ไม่ตั้งชื่อกลุ่มโอ้โหชื่อกลุ่มสันนิบาตเอาง่ายๆไอ้กลุ่มนั้นพยายามหาจุดอ่อนของฮีโร่เพราะว่าพวกมันเชื่อว่าฮีโร่ทุกคนต้องมีจุดอ่อนแล้วจุดอ่อนของเดวิดก็คือน้ำไงเดวิดก็เริ่มกลับมาสงสัยอีกรอบหนึ่งเขาก็เลยไปที่เก็บซากรถเป็นรถที่เขาเคยประสบอุบัติเหตุพอเดวิดเห็นซากรถอีกครั้งหนึ่งเขาก็เริ่มจำเหตุการณ์วันนั้นขึ้นมาได้ตอนนั้นเขาไม่ได้เป็นอะไรเลยและเขาก็พยายามช่วยแฟนออกมาจากรถแล้วเหตุการณ์วันนั้นทำให้แฟนของเขาขาหักพอเดวิดจำเรื่องราววันนั้นได้เขาก็โทรไปบอกอีไลจาว่าวันนั้นวันที่เกิดอุบัติเหตุเขาไม่ได้บาดเจ็บอะไรเลยและเขาก็มั่นใจว่าตั้งแต่เกิดมาเขาไม่เคยได้รับบาดเจ็บสักครั้งเลยและจะให้เขาทำไงต่อดีอีไลจามันก็เลยใช้ให้เดวิดไปที่ที่คนมากๆเพื่อที่จะลองทดสอบพลังฮีโร่ของตัวเองถ้าเกิดว่าเดวิดได้สัมผัสใคร เขาก็จะมองเห็นอดีตหรือไม่ก็อนาคตที่คนร้ายกำลังจะทำอย่างผู้หญิงเสื้อแดงคนนี้เดวิดก็เคยเห็นว่าเธอเคยแอบขโมยสร้อยมาก่อนหรืออย่างผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้เขาก็เคยเห็นว่ามันเคยเอาขวดแก้วตีหัวคนผิวสีแล้วจากที่เดวิดเห็นภาพขึ้นมาในหัวเขาก็ต้องแยกเหตุการณ์พวกนั้นให้ออกว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วหรือยังแล้วพอเดวิดเดินไปชนภารโรงคนหนึ่งเขาก็เห็นภาพในหัวว่าผู้ชายคนนี้บุกเข้าไปในบ้านใครก็ไม่รู้แล้วก็ฆ่าผู้ชายคนหนึ่งทิ้งเดวิดเขาก็เลยเดินตามไปดูพอมาถึงเนี่ยเขาเห็นว่าผู้ชายคนนั้นเดินออกจากบ้านมาแล้วแล้วพอเดวิดเข้าไปในบ้านภาพมันก็เหมือนที่เขาเคยเห็นเลยมีผู้ชายคนหนึ่งถูกฆ่าตายจริงๆแล้วพอเขาเดินขึ้นไปในบ้านเขาก็เห็นว่าพวกเด็กๆถูกมัดเอาไว้เดวิดก็เลยรีบช่วยพอเดวิดเดินออกไปนอกระเบียงไอ้ผู้ชายคนนี้มันก็กลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็ผลักเดวิดตกระเบียงแต่ว่าข้างล่างเนี่ยเป็นสระน้ำแต่ที่ซวยคือเขาว่ายน้ำไม่เป็นพอตอนที่เขากำลังจะจมน้ำเดวิดหันไปเจอแท่งเหล็กเขาก็เลยจับแท่งเหล็กแล้วก็ปีนขึ้นมาจากสระได้เด็กพวกนี้เป็นคนช่วยเดวิดเอาไว้เองส่วนคนร้ายตอนนี้มันยังอยู่ในบ้านอยู่เลยพอเดวิดเข้าไปในบ้านเขาก็จัดการรัดคอคนร้ายแล้วก็ช่วยคนในบ้านเอาไว้ได้พอตอนเช้าเดวิดก็เอาข่าวมาให้ลูกของเขาอ่านมีฮีโร่ใส่เสื้อกันฝนช่วยเด็กเอาไว้ได้เดวิดบอกกับลูกเขาว่าสิ่งที่โจเซฟคิดมันคือเรื่องจริงแต่ว่าห้ามบอกแม่นะโจเซฟดีใจจนน้ำตาไหลเลยที่พ่อของเขาเป็นฮีโร่จริงๆแล้วจากนั้นเดวิดก็ไปหาอีไลจาเขาก็ยินดีด้วยที่เดวิดได้เป็นฮีโร่เป็นตามที่เขาคิดเลยแล้วพอทั้งสองคนจับมือกันเดวิดเขาก็เลยรู้เรื่องชั่วที่อีไลจาเคยทำมาก่อนอย่างเหตุการณ์ที่เครื่องบินระเบิดไอ้เรื่องนั้นก็เป็นฝีมือของอีไลจาหรืออย่างเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดไฟไหม้ในโรงแรมเรื่องนี้ก็เป็นฝีมือของอีไลจาเหมือนกันแล้วอย่างเรื่องอุบัติเหตุรถไฟที่เดวิดเป็นคนนั่งมาอันนี้ก็เป็นฝีมือของอีไลจาเหมือนเดิมเดวิดเขาไม่เข้าใจว่าอีไลจาทำเรื่องพวกนี้ทำไมไปฆ่าคนบริสุทธิ์เพื่ออะไรอีไลจาหวังมาตลอดว่าเขาคิดว่าในโลกนี้ฮีโร่มันมีจริงแล้วการที่จะทำให้ฮีโร่ออกมาได้มันก็ต้องมีคนเสียสละกันบ้างซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีที่ทำให้เขาได้เจอกับเดวิดแล้วมันจะมีสักกี่ครั้งที่ฮีโร่จะรู้ว่าตัวร้ายตัวสำคัญของเขาคือใครหนังสือการ์ตูนหลายเรื่องยังเคยเขียนเอาไว้ว่าบางทีตัวร้ายที่ร้ายที่สุดอาจจะเป็นเพื่อนของฮีโร่เองเหมือนอย่างเขากับเดวิดไงแล้วจากเรื่องทั้งหมดมันก็ทำให้เขาได้รู้แล้วว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไรซึ่งอีไลจาคิดว่าเขาไม่ใช่ความผิดพลาดคนอื่นจะได้ไม่ต้องมาเรียกเขาอีกว่าไอ้เปาะแล้วจากเรื่องที่อีไลจาทำมาทั้งหมดเดวิดก็เลยตามตำรวจมาจับส่วนอีไลจาก็ถูกส่งไปที่สถานบำบัดทางจิตโทษฐานที่ก่ออาชญากรรมเนื่องจากเขามีอาการป่วยทางจิตอยู่แล้วเรื่องก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนที่โดเนทกันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ